เรามาดูวิธีการเอาสลักลูกสูบเข้าปลายก้านแบบนี้ครับ สามารถที่จะทำได้โดยไขควงเหล็กงัดยาง หรือว่าประแจไม้นะครับ หรือว่าจับปากกาแบบนี้ได้ ถ้าไม่มีเครื่องมือเราจะเอาเข้าแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ วิธีผมทำครั้งนี้นะครับ เสี่ยงมากไม่แนะนำให้ทำตามถ้าไม่ชำนาญครับ ไปดูกันเลยครับ ในที่สุดผมก็เลือกที่จะใช้ไขควงกับอัดกับปากกานะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ วิธีการของผมต้องเช็คให้ละเอียดนะครับ ไม่ให้ลูกสูบหรือแหวนถลอกแน่นอนครับ ตัวนี้เราใช้ปากกาแล้วก็ใช้ไขควงรองอีกด้านหนึ่งแล้วอัดเข้าไปนะครับ อัดเข้าไปจนเกือบสุดแล้วก็ให้ติดกับตัวแหวนเลยครับ ค่อยๆ ดันเข้าไปแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ ค่อยๆ ขยับเข้าไปที่ตัวแหวนถอดออกมาเรียบร้อยเช็คเรียบร้อยครับ แต่ตัวนี้ยังไม่พอครับ เพราะว่าสลักยังโผล่ออกมาอยู่นะครับ เราก็ตัดสินใจนะครับ ใช้ตัวนำส่งตัวนี้นะครับ จะเป็นน็อตของมือเบรกครับ ค่อยๆ ดันเข้าไปอีกเช่นเดียวกันครับ ต่อเข้าไปแบบนี้แล้วก็ดันเข้าไป ก็ไม่ต้องห่วงอีกเช่นเดียวกันนะครับ ว่าลูกสูบเนี่ยจะถลอกแหวนยังดีอยู่ แล้วก็อัดเข้าไปเรื่อยๆ แบบนี้ ค่อยๆ อัดเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ออกมาเช็คครับ ไม่มีอะไรถลอกนะฮะ แต่ก็ยังไม่พอนะครับ ตัวนี้ก็อัดเข้าไปอีกนิดนึงครับ อัดไปจนสลักลูกสูบชนไขควงนะครับ จะต้องใช้อีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวรอไปติดตามคลิปหน้ากันนะครับ ว่าจะต้องใช้อะไรถึงจะสำเร็จไหมฝากกดแชร์กดติดตามครับ